ทำไมมันเดินไป พาลูกหนีพ่อเที่ยว
เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
บอกไปลงไร่ขิงเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง สวัสดีค่ะ วันนี้พาลูกหนีพ่อเที่ยว เรามากันที่วัดอรุณ
เราเคยมาตั้งแต่เด็ก
หนูเคยมาแล้วครั้งหนึ่งตอนเด็ก
ที่ไปไม่ดี
พี่ไปก็ครั้งเดียว หนูก็ครั้งเดียว
ไม่หนูจำได้เลยก็เกียบเดียวเพื่อนเพื่อนแม่ก็อุ้มหนูแล้วหนูขอให้ไปนั่งตรงนั้นเขาก็อุ้มหนูไปนั่งตรงนั้นด้วย
แม่มาบ่อย ปะ เข้าไปดูข้างในกันค่ะ
จะถอดรองเท้าเดินเหรอคะ
เดี๋ยวเราจะถอดรองเท้าขึ้นไปเดินข้างบนกัน
โอ๊ยทรมานที่สุดเลย
ตู้ใส่รองเท้าที่นี่สวยมากเลยเนาะ
ฮะ
ตู้ใส่รองเท้าที่นี่สวยดี
เออแต่ก่อนไม่มี
ไปขึ้นไปข้างบนกัน
เตรียมตัววิ่ง
ไม่วิ่งค่ะ ในวัดห้ามวิ่ง สงบเงียบดีเนาะ
ใช่แต่จะปิดฝาหนูปิดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็เพิ่งเปิดดูตอนนี้หิวน้ำ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่อากาศร้อนกับอากาศเย็นลมพัดมาเป็นครั้งแรกเลยที่มาที่นี่เป็นครั้งแรก
เดือนนี้เดือนเมษาแต่อากาศลมสบายๆเนาะ
ใช่ ดูข่าวเหมือนแบบมีหินอะไรหินน้ำแข็งเป็นผมบนเมืองไทยปะ
ไม่ใช่
เหมือนอากาศเย็นมาเมืองไทยอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว วันก่อนดูข่าวอยู่
ต้องถามพ่อเอสเพราะพ่อเอสดูข่าวบ่อย
ไป
แล้วก็เป็นคนจำได้เยอะที่สุดในบ้าน
เข้าไปข้างในกันไป
ไป
วันนี้ฟ้าใสใส ลมพัดสบายสบาย
ไม่เหมือนในหนังเลย
ณ วัดอรุณ
แม่
โค้ก1ถุง
แม่
กับเด็กกระโปโล1คน พร้อมยัง ได้เดินเข้าไปข้างใน
อยากกลับบ้าน
<laughs> เราให้ภารกิจพี่ปาย พี่ปายต้องขึ้นไปข้างบน เพราะเปิ้ลกับ เพราะว่าพี่ปายเขา ในบรรดาเรา3คนเขากล้าสุดแล้ว พี่ปายซื่อๆ
แต่คนที่กลัวผีที่สุดคือพี่ปายพ่อเอส วิ่งหนีปูดเลยเจอแมลงสาบก็วิ่งหนีปูดเลย
ไป เข้าไปข้างในกัน นี้เราอยู่ที่โบสถ์น้อย ในวัดอรุณ เขาบอกกันว่าถ้าเราได้รอดใต้เตียงของพระเจ้าตากสินแล้วเราจะโชคดีล้นไซเชิญค่ะ ลอดพระแท่นล้างอาถรรพ์หนุนดวงเสริมบารมี พระแท่นสมเด็จ พระเจ้ากรุงธนบุรี พระแท่นเป็นไม้สักทอง เดี๋ยวเราจะลองลอดกันค่ะ นี่แหละค่ะ โบสถ์น้อย ต่อไปจะเป็นตาคุณไอซี่ค่ะ
ที่จะนั่ง
ลอดพระแท่นล้างอาถรรพ์หนุนดวงเสริมบารมี พระแท่นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีค่ะ พระแท่นเป็นไม้สักทองนะคะ เริ่มจากทางนี้ค่ะ แล้วก็ไปหาพี่ปายได้เลยค่ะ
โอ้โหทำไมมันยาวขนาดเนี้ย
เชิญค่ะ ลอดไปค่ะ ค่ะ
ก็อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ระวังหัวนะคะ ไปสิคะเร็วค่ะ
เจ็บแผล
พี่ปายเขาจะโทรหาเราทำไม ในเมื่อเราอยู่กันแค่นี้ ห่างกันไม่ถึงกิโล มาพี่ปายพร้อมยัง กับภารกิจ
ขึ้นไปบนดอย
ขึ้นไม่ได้แล้ว
เขาขึ้นได้ถึงจุดหนึ่งแต่ขึ้นสุดไม่ได้แค่นั้นแหละ
เขาปิดประตูแม่
แล้วทำไมตรงนั้นเปิดอ่ะ
ไม่เปิดเลย
ไป
เนี่ย
มีต้นไม้อยู่บนนั้นแต่พี่ปายยืนหลบแดดอยู่พอดี เห็นไหม ทุกชีวิต ต้องการการอยู่รอด ดอกอะไรอ่ะ
ดอกกะเพราเลย
พี่ปายอดทำภารกิจ เขาปิดไม่ให้ขึ้น แต่สมัยแม่ เขาให้ขึ้นถึงข้างบนนู้นเลย เนี่ย ขึ้นถึงข้างบนเลยจำได้ขึ้นถึงตรงนี้เลยก็เดินรอบกันกับตายาย
เดินลงกันดีกว่า
เพราะฉะนั้น วันนี้ก็
สวัสดีค่ะ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไล ค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ขณะนี้เรากำลังจะทำใจลง บันได ผู้กล้าคนแรกคือเด็กหญิง ปาย เรียบร้อยเชียว สู้ๆพี่ปาย
ส่วนเราก็จับมือลองการโอ้โหมองแล้วก็ไม่อยากลง
กี่ทีกี่ทีก็น่ากลัว ตอนเด็กๆน่ากลัวยังไงตอน โตก็น่ากลัวอย่างนั้น เราจะใช้เวลากันนิดนึง ในการลงของเรา
ตกใจหมดเลย ไม่วันใดมันสูงด้วยไง
เขามันชันน่ะ แต่ก็
เราขึ้นมาเองเนาะ
ดี เวลาขึ้นลงก็จะได้ช้าๆเรียบร้อยกัน
โอ้โอ้
เอ๊ภารกิจสำเร็จ
โอ้ โอเคแต่เรายังมีข้างล่างอีก
ไปให้ปลาหาปลากันปะ
แม่จะ
ขณะนี้เราเจอแมววัดอรุณ ปลอกคอสีชมพู กระดิกหางดิกๆเราไม่รู้ว่าเขาจะเป็นมิตร หรือเขาจะดุดันกับเรา เขาหันมาแล้ว
เราก็ทำกันแน่
แต่เขาก็นอนต่อ สวัสดีจ้าแม่วัดอรุณ
ไม่ตื่นเหรอจ๊ะ
วันนี้อากาศดีใช่ไหมจ๊ะ
เลยอยากนอน
ไปก่อนนะจ๊ะ
ระวังมันข่วน
ถัดจากแมววัดอรุณ
มีที่ปลายวัดอรุณ
เป็นพี่ปายนั่งดูโทรศัพท์ พี่ปาย โบกมือยิกๆหน่อย ไปแล้วปะ ไปให้อาหารปลากัน <laughs> ไปเร็ว เจอกันที่ท่าน้ำนะ ขณะนี้เรานั่งรอพี่ปายอยู่
ไปเข้าห้องน้ำ
ที่ท่าน้ำวัดอรุณ
ระหว่างนี้ก็เจอแมวแมว
เจอแมวอีกตัวหนึ่ง